สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับกันอีกครั้งใน Fidu Daily กับแผนการลงทุนประจำวันนั่นเอง ต้อนรับกับวันพุธที่ 3 กรกฎาคมนะครับ ในอาทิตย์ของ Non Farm นะครับ วันนี้จะมีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจในเวลา 1 ทุ่มนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เวลา 1 ทุ่ม 15 นาทีกับตัวเลข ADP Non Farm การประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ ที่เขาคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นนะ ในขณะที่เวลา 1 ทุ่มครึ่งครับกับ Unemployment Claim การขอรับสวัสดิการการว่างงาน ที่เขาคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันย้อนแย้งกันนะฮะ ในขณะที่เวลา 3 ทุ่มครับจะมีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจคือ ISM Service PMI นั่นเองดัชนีภาคการบริการนะครับ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าจะลดลง จากตัวแปรดังกล่าวครับ มีแนวโน้มจากตัวเลขตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มในทิศทางของการที่เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับของทิศทางที่เป็นดัชนีผกผัน และอาจจะเกิดตัวแปรจากปัจจัยในช่วงเวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงหรือปรับตัวลดลงแบบมีนัยสำคัญนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต้องไปติดตามปัจจัยเชิงเทคนิคกันนะครับ และสำหรับใครที่รออยู่นะครับ กับการลงทะเบียนหลักสูตร Real Factor Theory รุ่นที่ 8 นะครับ ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับ และใกล้เต็มแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ต่อ 1 รุ่นเราจะรับเพียงแค่ 200 ที่เท่านั้น ล่าสุดเหลืออีกเพียงแค่ 50 ที่นั่งแล้วนะครับ ตอนนี้มีลงทะเบียนมานะครับ มากกว่า 150 ที่นั่งแล้วนะครับ 50 ที่นั่งสุดท้ายนะครับ กับระยะเวลาอีก 3 สัปดาห์นะครับ เราจะเริ่มการเรียนการสอนคลาสแรกนะครับ ในวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคมนะครับ เพราะฉะนั้นยังเหลือเวลาอีก 3 สัปดาห์นะครับ ใครที่ต้องการจะลงทะเบียนอย่าลืมนะครับ ลงทะเบียนเข้ามาให้เรียบร้อยตามเงื่อนไขนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ @fiducenterz นะครับเอาล่ะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนนะครับ อัปเดตกันต่อจากห้องของ Fiducenterz Family นะครับ เมื่อวานจุดการเข้าเราบริเวณ 2325 นะครับ ไม่หลุดจาก 2319 เนาะก็ไม่หลุดนะครับ หลังจากราคาปรับตัวยืนได้ครับ เราเข้าซื้อใหม่บริเวณ 2325 นะครับ หลังเกิด swing low ตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ครับ ราคาปรับตัวขึ้นมา TP เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป๊ะเลย ราคาปรับตัวขึ้นมาเข้ากรอบ TP แล้วนะครับ จากกรอบของพฤติกรรมราคาล่าสุดนะ ราคายังคงปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ ยังมีระยะถัดไปที่ 2354 2373 ตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่ควรสวนเทรนด์แนวโน้มนะครับ และเมื่อพิจารณาจากกรอบของพฤติกรรมราคาในระบบพี่เลี้ยงนะครับ หรือ iFiDUS เราจะเห็นเลยว่า 1 ราคาปรับตัวขึ้นมาแบบ expanding นะครับ มีการ panic ราคาแท่งยาวขึ้นมา break high ของกรอบแนวต้านเดิม แสดงว่าเป็นการ confirm ครับว่าชุดตรงนี้เป็น continue pattern ตามแผนที่เรา Live Trade กันในห้อง Family เลย ราคาทิ้ง Fair Value Gap ไว้ครับ ราคาเป็น Continuous Pattern เพราะฉะนั้นจะเป็นรูปแบบของความต่อเนื่องที่ราคาสามารถไปต่อได้นะครับ และมีโอกาสขึ้นไปล้าง liquidity นะครับ อาจจะขึ้นไปทำ high บริเวณ2373 ได้ ในกรอบของพฤติกรรมราคาในช่วงนี้นะครับ 2347 จนถึง 2360 เป็น Fair Value Gap ขนาดใหญ่นะครับ ที่ราคาสามารถขึ้นไป retest เพื่อ confirm ปริมาณแรงซื้อขายได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่เจอ swing high ราคายังสามารถปรับตัวขึ้นต่อได้ ไม่ควรสวนเล่นขายทุกกรณีนะครับ เต็มที่ราคาย้อนลงมา retest หาจังหวะเล่นซื้อจะมีความได้เปรียบมากกว่านะครับสำหรับในห้อง Family ได้ออเดอร์มาอยู่แล้ว เรา run ไปตามแผนนะครับ ทีนี้สำหรับทางบ้านนะครับ หรือนักลงทุนท่านใดที่ติดตามผ่านหน้าเว็บของสถาบัน Fiducenterz ถ้าตกรถเข้าไม่ทัน ยังมีจังหวะก็คือรอราคาย้อนลงมาปิด Fair Value Gap นะครับ ถ้าย้อนลงมาไม่ต่ำกว่า 2337 นะครับ จะเป็นสัญญาณของการ retest บริเวณ high เดิมนะครับ ราคา break ตัวผ่านโซนนะครับ จะต้องย้อนกลับมาทดสอบโซนนะครับ ในที่นี้เขาย้อนมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นการย้อนชุดนี้อาจจะย้อนตื้นแค่บริเวณ 2342 แล้วขึ้นต่อเลยนะครับ เราก็สามารถหาจังหวะเข้าซื้อได้โดยใช้ 2339 เป็น stop loss นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ตกรถและอยากจะเข้ากลางทางเพื่อเล่นกับข่าวในช่วงเย็นนั่นเองนะครับ เอาละไปกันต่อนะครับที่ BTC USD ในส่วนของ BTC USD นะครับ ด้วยกรอบของพฤติกรรมราคาลงมาปิด Fair Value Gap เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาปิด Fair Value Gap แล้วกำลังตั้ง Swing Low เลย ถือเป็นโอกาสสำหรับใครที่รอหาจังหวะนะครับ สามารถเข้าออเดอร์ได้บริเวณ 60,600 บริเวณนี้เนาะ แล้วใช้กรอบนะครับ 59,900 เป็น stop loss ควบคุมความเสี่ยงนะครับ ก็จะสามารถเก็งกำไรได้แบบมั่นใจมากขึ้นเนาะ จากกรอบของพฤติกรรมราคาชุดนี้นะครับ ราคาย่อตัวลงมาแล้ว สร้าง swing low เริ่มตั้งฐานแล้วนะครับ การ buy ในบริเวณนี้ก็เริ่มมีความเสี่ยงที่น้อยลง ก็เป็นตามแผนของห้อง Family เราอีกเช่นเดียวกัน จะเห็นว่าราคาปรับตัวลงมาเข้ากรอบตามแผนแล้วนะครับ ตอนไลฟ์เราอยู่ตรงนี้เนาะ ราคาย่อลงมาแล้ว เข้าโซนแล้วนะครับ เริ่มตั้ง swing low เรียบร้อยแล้ว ถ้าจะรอมั่นใจรอราคาเบรกจาก 61,000 ขึ้นไปแล้ว retest จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราค่อยหาจังหวะเข้า buy ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าใครรับความเสี่ยงได้จะ aggressive เข้าบริเวณนี้ แล้วควบคุมความเสี่ยงที่บริเวณ 59,900 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในการลงทุนวันนี้นะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะครับ ที่น่าจับตาเลยทีเดียวสำหรับ USD JPY สำหรับดอลลาร์เยนนะครับ จะสังเกตว่าหลังจากที่ราคาเริ่มล้าง liquidity นะครับ เริ่ม sweep liquidity ขึ้นไปเนี่ย ชุดเกิดการทำพฤติกรรมของการทำ swing high เนาะ ทีนี้ถ้าราคาสามารถปิดเนื้อเทียนสีแดงต่ำกว่า 161.750 ได้นะครับ จะเป็นนัยยะสำคัญที่เหมาะสมในการ follow ฝั่ง sell เพื่อลุ้นกับการเก็งกำไรในวันนี้นะครับ โดยที่ราคาจะมี TP แรกอยู่ที่บริเวณ 161.300 นะครับ ก็ 400 จุด และอาจจะลงมายาวได้ถึงการปิด Fair Value Gap ที่บริเวณ 160.600 จะกินระยะประมาณ 1,100 จุดนะครับ ก็สามารถเป็นแผนสั้นๆที่จะเล่นตามความสัมพันธ์ของสินค้านะครับ ในการ confirm จุดการเข้าซื้อขายในวันนี้นั่นเองนะครับ stop loss 162 นั่นเอง ใช้ high เป็น stop loss นะ โอเค ก็ครบถ้วนในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนสำหรับการลงทุนในวันนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่จะลงทะเบียนตอนนี้นะครับ เหลืออีกเพียงแค่ 50 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็สำหรับนักเรียนในห้อง Family นะครับ ในวันนี้เนื่องจากมีช่วงข่าวสำคัญอยู่ 2 ช่วงเวลานะครับ เราจะอัปเดตสถานการณ์กันในช่วงเวลา 1 ทุ่มเนาะเพื่อรับข่าวกับ 2 กล่องแดงสำคัญทางเศรษฐกิจ แล้วอัปเดตสถานการณ์กันนะครับ แล้ววางแผนเพื่อเตรียมรับกับข่าวตอน 3 ทุ่ม เพื่อหาจังหวะการทำกำไรไปด้วยกัน แล้วพบกันในไลฟ์นะครับสำหรับวันนี้ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี มีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ